ว้าว สบายดีอ้าย
สบายดี
เออเห็นอีหยังบ่นี่
เห็นอุโมงค์
อุโมงค์ยังไงอ้าย
อุโมงค์รถไฟ
มาพี่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เราอยู่ที่อุโมงค์รถไฟเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นอุโมงค์รถไฟอีหยังเดี๋ยวบาวบุจะลองลงไปด้านล่างเบิ่งก่อน ว่าจะเป็นจังได โอ้พุ่นนะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสระบุรีพี่น้องเอ้ย ไปะอ้าย ลงไปเบิ่งก่อน นี่คือทางลงเด้พี่น้องเอ้ยนะเราจะไปเบิ่งข้างล่าง แต่จะไปถ่ายรูปจักหน่อยก่อน คือเส้นทางผ่านในเส้นทางผ่านที่บาวบูได้มา อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ อุโมงค์พระพุทธฉาย โอ้ โอ้ นี่คืออุโมงค์รถไฟพี่น้องเอ้ย ป้าโธ่ ป้าคือเป็นตาย่านแท้พี่น้อง ไอ้ท้องลงมาไหมไอ้ อันนี้เป็นอุโมงค์รถไฟพี่น้องเอ้ยนะฮะอุโมงค์รถไฟพระพุทธฉายเนาะพี่น้องเนาะ จะมีความยาวนะฮะหนึ่งจุดหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเมตรพี่น้องเอ้ยนะฮะ โอ้โห ป้าโธ่ เป็นตาย่านบ่ไอ้
เป็นตาย้านอยู่ ป๊าดโธ่อุโมงค์
เป็นตาย่านส่ำใด
โอ้
ฮะ
คือมืดแท้กะดอก
มืดตัวอุโมงค์ไงแต่ว่าจะเข้าไปได้ครับขามาเร็วขามาเร็ว
ป๊าดโธ่มืดเป็นมืด
โอ้โห เดี๋ยวมาเห็นกับตาแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่คืออุโมงค์พระพุทธฉายนะพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นความยาวที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง เมตรพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เพิ่นก่อสร้างตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะปีพศสองห้าห้าเก้านะฮะ เพิ่นก็แล้วเสร็จเดือนธันวาคมปีพศสองห้าหกศูนย์พี่น้องเอ๋ย เออ หายไปทางคุณคุณ โอ้โหอันตรายว่ะพี่น้องอันตรายเป็นตาย่านนะ
ป๊าดโธ่
นี่แหละคืออุโมงค์พี่น้องเอ้ยนะฮะได้มาแล้วเดี๋ยวบาวจะถ่ายรูปให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็น
สุดยอด
นะอัศจรรย์ใจไว้
เออ
นี่แหละคือสิ่งสิ่งที่
พี่น้องเอ้ย สิ่งที่บ่เคยเห็นนี่
สิ่งที่บ่เคยเห็นก็ได้เห็นบาวก็ได้มาเห็นแล้วก็ถ่ายคลิปฝากพี่น้องนะ
เออ
โอ้
สุดยอดสุดยอด
เป็นคือจังรูปทรงเกือกม้าเนี่ย
อืม
เบิ่งย่างเข้าไปข้างในก่อนพี่น้องแต่ว่าบาวบ่ได้เข้าไปด้านในเด้
อย่าหล่นมาก
โอ้โห อันนี้จะเป็นรูปทรงรูปทรงแบบกลมแบบคือจังเกือกม้าพี่น้องเอ๋ยบ่ได้แม่นรูปทรงกลมๆเด้ ตอนนี้บาบูก็อยู่ที่นะฮะ อ่า ตำบล พระฉายเนาะพี่น้องเนาะ อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี อุโมงค์นี่ก็ถือว่าเป็นอุโมงค์อ่า ลอดภูเขาพี่น้องเอ๋ยนะเป็นหนึ่งในแห่งในเจ็ดแห่งของไทยพี่น้องเอ๋ยนะฮะภายในก็เป็นผนังคอนกรีตเด้พี่น้องมีทางเข้าอุโมงค์เป็นรูปทรงเกือกม้า หากเขายืนอยู่จุดภายในตัวอุโมงค์ก็สิมองผ่านช่องอุโมงค์ไปจะเห็นท้องฟ้า สดใสว่าซั่นถ้าออกจากข้างนอกเด้ โอ้โหอันนี้คือกลายเป็นจุดอีกหนึ่งเช็คอินยอดฮิตเลยพี่น้องเอ๋ย อ้าวโธ่ จะมีสองฝั่งดิ ฝั่งสถานีรถไฟอ่าบุใหญ่ได้อ้าย ฝั่งนี้เป็นฝั่งสถานีรถไฟบุใหญ่ แล้วก็อีกฝั่งฝั่งหนึ่งเป็นรถไฟวิหารแดงฝั่งหนึ่งนะ
อ๋อ ฟังขึ้นฟังลง
ฝั่งเข้าฝั่งออกเรียมาจากวิหารแดง
แม่นติ
แมน
ป๊าโธ่
โอ้โห
โอ้นี่เขาระบุได้นี่นี่นี่ราคาก่อสร้างนี่ ราคาก่อสร้างเนี่ย
ป้าโธ่
หนึ่งหนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์ จุดห้าศูนย์สี่จุด ห้าสองศูนย์จุด หกแปดบาท
สองฝั่งเลยอ้าย โอ้โหฝั่งนั้นไอ้ โอ้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เราได้มาเห็นได้มาพ้อเนาะพี่น้องเนาะ ฝากอ้ายเนี่ย นี่แหละพี่น้องคือสิ่งมหัศจรรย์ที่บาวโบได้เห็นเนาะอีกหนึ่งหนึ่งแห่งนะ อ่าในประเทศไทยผมว่ามีเจ็ดแห่งอันนี้เป็นอีกหนึ่งแห่งที่เราได้เห็น เดี๋ยวเขาไปด้านในมืดเด้
มืด
มืด ฝั่งนี้เป็นฝั่งอุโมงค์พระพุทธฉาย ฝั่งนั้นเป็นอุโมงค์พระพุทธฉายสองพี่น้องเลย ฝั่งนี้จะเป็นขอบสีแบบออกแดงๆจักหน่อยเด้ฝั่งนั้นจะเป็นขอบออกสีขาวฉาบปูนเป็นรูปทรงเกือกม้าเด้ ผนังเป็นคอนกรีต โอ้ โอ้ เดี๋ยวถ้าเข้ามาด้านในแล้วก็สิมองออกไปด้านนอกเด้ จะเห็น ฟึ้งท้องฟ้าสีสดใสเลยนี่มุมนี้อ้าย เป็นคือจังรูปไข่เป็ดเด้ เป็นคือจังรูปไข่เป็ด
ครั้งหนึ่งที่ได้เห็นโอ้สุดยอด
ก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตของเราสองคนที่จะได้มาเห็นแบบนี้ เจ้าคิดว่าว่าเจ้าสิได้มาเห็นจังซี่อ้าย
บ่คิดเลยบ่คิด
เหลือเชื่อบ่
เออ มันก็เหลือเชื่อว่าเขาเฮ็ดได้จั่งใด
และ และก็มหัศจรรย์เนาะ
เออ อันนี้ อันนี้เป็นกิโลเดะนี่
ลอดภูเขา
เออ เป็นกิโลลอดภูเขานี่พี่น้องเอ้ย
อ๋อโธ่
ก็ยังงึดอยู่เขาสร้างได้จั่งใดนี่
เงือดหน่อยเนาะ
งึดอยู่เขาเจาะได้จั่งใด
เมื่อเราเข้าไปด้านในเรามองมาน่ะเป็นเห็นท้องฟ้าสดใสเด้
เออ แม่นบ่
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ เข้าไปด้านในแล้วก็มองออกมาอีกหน่อยหนึงโอ้ฝั่งนี้จะเป็นปูนเด้ฝั่งนั้นจะเป็นลูกหินลูกรัง
ก็มีคนเข้ามาอยู่ด้วยป๊าดโอ้สายไฟขาด
โอ้อ้ายมองไปเดี๋ยวเห็นท้องฟ้าสดใสเลย
ป๊าดโธ่สุพอ
เอ้ามีคนมาตัดสายไฟตรงนี้
นี่สายไฟเบิดเลย
โอ
ป๊าด้เบิดเลยสายไฟ นี่
มีคนมาลักสายไฟตรงนี้
สุพอแล้วมันมืด นี่เลือดได้ถอกนี่
โอ้เจ้าหน้าที่อยู่ไสมาเบิ่งเลยเด้อ
ผู้ใดว่าเอานี่ เบิ่งแม่นี่ มันมืดนี่อุโมงค์นี่ไปตัดเอาสายไฟนี่
โอ
โอ้บ่ดีเด้เจ้านี่ปูนเบิดเลย
้ นี่ห้อยลักสายไฟพี่น้องเอ๋ย
ผ่านเบื้องนั้นนี่ไหมสงสัยไฟมันช็อตกันนะมันไหม้นะ
ฝั่งนี้ก็มีคนมาตัดเอาสายไฟเด้เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ต้องมาเบิ่งเด้นี่
นี่อันนี้ไหม้นี่ สงสัยไฟมันช็อตมั้ง
โห
ไหม้ละลายเลย
โอ้อยู่ในป่าหน่อยเนาะ
อืม
เอาถ่ายรูปเนี่ย <laughs> เจ้าลองเข้าไปด้านในแล้วก็เลี้ยวออกมา
โอ้ ยสุดยอดเลย สุดยอดเลย พี่น้องเอ้ยบ่คิดว่าตัวเองสิได้มาเด้นี่
เด
เออ ถือว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตก็เป็นไปได้ เพราะว่ากำไรละพี่น้องเอ้ย
กำไรชีวิตหน่อยเนาะ
บ่เคยเห็นจักเทื่ออ๋อ อุโมงค์พระพุทธฉายสอง
ฝั่งนั้นฝั่งที่หนึ่งเมื่อไงฝั่งนี้ฝั่งที่สองจะบอกคือกันฝั่งนี้ก็จะเป็นเทปูนส่วนฝั่งนี้จะเป็นคอนกรีตฝั่งนั้นก็จะเป็นฝั่งอุโมงค์วิหารแดงส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งรถไฟบุใหญ่เนาะพี่น้องเนาะโอ้แสดงว่าสองฝั่งนี่ความยาวจะบ่เท่ากันเนี่ย
อ๋อ แม่นบ่
สองฝั่งนี่ฝั่งเนี่ยหนึ่งจุดหนึ่งจุดสองพันนะฝั่งเนี่ยหนึ่งจุดหนึ่งพันฝั่งนี้อาจจะเป็นอุโมงค์พระพุทธฉายส่วนนั้นอุโมงค์พระพุทธฉายสองให้ท่านผู้ชมเห็นไกลๆก่อน
อ๋อหนึ่งจุดหนึ่งเก้าเจ็ดนะตัวนี้
บ่คือกันหน่อยเนาะ
หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเจ็ด
โอ้ยมหัศจรรย์เด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะถือว่าเป็นกำไรของชีวิตที่เฮาได้มาเห็นและก็สัมผัส
ฝั่งนั้นหนึ่งจุดสอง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 
แต่ก็มักๆเนี่ยเข้าไปด้านในแล้วมองออกมาข้างนอกจะเห็นท้องฟ้าสดใสเลย
เออ
โอ้เข้าไปเบิ่งอีกก่อนนะ อันนี้สายไฟจะโดนขโมยเพื่อนแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบาโบจะไปตรงสถานีรถไฟบุใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ทอง อ้าวเดี๋ยวจะขึ้นไปแล้วก็สิไปตรงสถานีรถไฟบุใหญ่แล้วก็ไปลาพี่น้องฝั่งนั้นเลย
มาถ่ายดอกกัน
ไหนเดี๋ยวเราไปฟังอีกนั่นอีกเนาะ
อ่า
ไปมองสถานีรถไฟบุใหญ่
อ๋อสถานีปะ
ถ้ากับไปล่ามองนั่น
อ๋อโอเคโอเค
ไป
ไปพี่น้อง
รถไฟกำลังแล่นมา ผ่านอุโมงค์เก่านะฮะ จะเป็นรถไฟที่แล่นมาจากนะครับฝั่งวิหารแดง กะผ่านมาทางอุโมงค์ พระพุทธฉายเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอุโมงค์ฝั่งเก่าเด้ฝั่งที่เพิ่นแล่นลงมา โอ้โหเป็นภาพงามๆเลยที่บาโบเอง ได้มารอเก็บเนาะพี่น้องเนาะยามค่ำๆยามแลงๆวันนี้ เดี๋ยวจะ เดินทางกลับไปอีกจักหน่อยพี่น้องเอ๋ย ไปเก็บภาพบรรยากาศเท่าที่ตัวเองจะเฮ็ดได้ อันนี้ฟังอุโมงค์ที่บาวโบก็ถือว่าถ่ายภาพบรรยากาศก่อนที่จะ อ่าย่างไปตรง สถานีรถไฟ บุใหญ่เนาะพี่น้องเนาะอยู่สระบุรีนั่นเอง ตรงสถานีรถไฟบุใหญ่นี่จะบ่มีผู้โดยสารมาขึ้นเด้ทุกท่านจะเป็น เอ่อเพียงแต่ สถานีขนส่งสินค้า คือจะมีนักท่องเที่ยวก็มาตลอดเลยเนาะพี่น้องเนาะตอนเช้าก็จะเข้ามา บาวโบเองก็แนะนำถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่มาก็ถือว่าอยากจะเข้าไปทางฝั่งวิหารแดง หรือว่าจะมาฟังทาง อ่าบุใหญ่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ จะได้ภาพบรรยากาศคล้ายๆกันเลย อันนี้คือรางรถไฟ เอาเดี๋ยวบาวโบจะย่างไปตรง สถานีรถไฟบุใหญ่เนาะทุกท่าน จะไปล่าพี่น้องตรงนั้นเลย โอ้โหอันนี้จุดนี้จุดสลับล่าง มุมสวยๆมุมงามๆมุมงามๆก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ไปเดี๋ยวเขาย่างไปตรง สถานีรถไฟบุใหญ่ โอ้ย ย่างมากกับเมื่อยได้ไหนเลย อันนี้บุใหญ่
ลงทุนขนาด
ฮะ
เป็นกิโลเกือบกิโลเลยนะเจ้าไปนะ
ว่า
เออ
โอ้ย ย่างมากกับเมื่อยเลย <laughs> ไปเดี๋ยวเขาไปตรงสถานีบุใหญ่แล้วก็ไปล่า เอฟ ซี เพิ่นปะ อ่า ฝั่งนั้นก็ถือว่ามาจากวิหารแดงดินะฮะ ก็ถือว่าเป็นรถไฟสายอ่า อ่าชายฝั่งทะเลตะวันออกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ก็ถือว่าถ้าเอามาถ่ายรูปเลย สามารถแนะนำไปได้ทั้งสองฝั่งเลยฝั่งวิหารแดงและก็ฝั่งบุใหญ่เนาะพี่น้องเนาะถ้าไปฟังแล้วก็แล้วแต่ก็จะได้วิวและก็ภาพคล้ายๆกันเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอีกรถไฟก็จะแล่นมาหรือบ่แล่นมาบ่าวเองก็บ่แน่ใจเนาะ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟบุใหญ่ เป็นวิวที่บอกกันเลยว่า สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เหมือนอยู่ในป่า เป็นภาพบรรยากาศที่บอกกันเลยว่าตื่นเต้นและก็ ประทับใจเนาะพี่น้องเนาะท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวโบก็อย่าลืมนะพี่น้องนะให้กำลังใจบ่าวโบกันแล้วกันนะสนับสนุนบ่าวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ สำบายดีโอ้ ไอ้ทอง ได้ยินเสียงนกบ่
ทั้งเสียงนกทั้งไก่ป่า
ทั้งไก่ป่าทั้งเสียงนก
แมนอู้ไก่ป่าเป็นฝูงเลยทุกคน
เปียงอยู่ในป่าพุ่นเนาะ
อยู่ เอออยู่ทางในไก่ป่าหลายหลาย
อันนี้เป็นภูเขาเดี๋ยวไปไกล
นี่ภูเขา
ป่า
ค่อยก็ยังงึดเด้เขาจอดได้จังได
โอ้โหเงือดวาย
สุเจ้าว่าเขาจอดได้จังไดนี่เบิ่งเอานี่
ติดถามเบิ่งรถไฟบ่
งวยถ่ายแล้ว
ถามเบิ่งเนาะ
เออ
ไป
รถไฟใช่มาทุกคน
รถไฟสิมา
บ่เคยเห็นรถไฟจักเทื่อ เจ้าว่าบ่ เจ้าเชื่อบ่ว่าข่อยบ่เคยเห็นรถไฟจักเทื่อ
เสือหรือบ่เสือดีปะ
อ้าวบ่เชื่อจังไดตัวนี้นี่ข่อยบ่เคยเห็นจักเทื่อเด้นี่รถตัวนี้นี่
เคยนั่งแต่รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้านี่เออ
ในกรุงเทพ
อันนั้นเชื่อเคยขี่เคยนั่งแต่ว่ารถ รถรถไฟนี่ไปต่างจังหวัดนี่ยัง
โอ้ย
บ่ทันได้เห็นมันแล่นบ่ทันได้เห็นวิ่ง ได้เห็นแต่ร่างมันเดะนี่ทุกคนเด้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ครับ
รถไฟจะมาแล้ว
พี่มันเดินอยู่ข้างรางเนี่ย ทางล่างแต่แต่มันไอ้มันอยู่ไอ้ฟังทางรองหรอกอยู่หัวกี่หามไปบ่ เนี่ยมันมันอยู่ฟังทางรองนี่อยู่แถวไอ้ตู้ไฟ ด้านเหนือด้านเหนือมันอยู่ไอ้ทางตู้ไฟด้านเหนือ